ามสองหนึ่ง ฟร
ใช่แค่เริ่มเลี้ยวนี่
ี
over แน่นอน
อืม นี่ครับนี่ก็คือ traction control ตื้ออ่าประมาณนี้แล้วกันอ่าแล้วก็ลองเลี้ยวนะครับ อันนี้ก็คือ over ละ
<laughs> ท้ายจะพยายามไหลไปเรื่อยๆครับ
อืมใช่
หน้าเหมือนคุมได้คุมหลังไม่ได้
ว้าว
สุดเลยครับ
เนี่ยครับอันนี้ก็คือ over ชัดเจนเลย
จะ
คือแบบจะขวางละ
ลองสุดคันเร่งดูครับคุณกิง
อ่า ได้ หนึ่งสองสาม เนี่ยไม่ไปอึดจึดไม่ไปครับ
เห็นตัวไม้ไหมครับ
เห็นครับ
ขึ้นขึ้นลงลงครับ
เนี่ยครับไม่ค่อยไปไม่ค่อยไป
คอยตัดความเร็วให้ตลอด ต่อมา VSC ครับ
โอ้โหเขาดึงแล้วครับโอ้ยกลายเป็นขับง่ายเลยเนี่ยเนี่ยเขาดึงความเร็วมันช้าลงเรื่อยๆเนี่ยครับแล้ว กลายเป็นขับง่ายเลย
การเผื่อพวงมาลัยก่อนช่วงจะเลี้ยวก็เผื่อไม่เยอะมาก
จริง
อีกคันหนึ่งหักพวงมาลัยไว้ประมาณเกือบห้าวิครับ กว่ารถจะเลี้ยวตาม
ครับ